ความขมขื่นไปทิ้งแม่ของ ให้มันไหล ลงไหล ลงไหล ลง ไหล ลงทะเล เมื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่หลวงกว่าทะเล สุดคาดคะเน สุดนักหนา เอาความทุกข์ยากฝากเธอระใส ให้มันไหล ไปไหล ไปไหล ไป มิให้ หวนมา ช่วยกลบฝัง ความหลังของข้า บทเรียนรักด้วยน้ำตา แม่ขอเจ้าขา ช่วยกลบช่วยกลืน แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ทมทิ้งลงไป แม่ของทั้งสายคงกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่นแม่คงช่วยกลืน ให้ไกลแสนไกล เอาความขมขื่น ไปทิ้ง แม่ของ ให้มันไหล ลง ไหล ลงไหล ลง ไหล ลงลับไป โอ้ แม่ ของ ที่ของ คดไกล เปรียบยังไม่เข้า น้ำใจ คดเคี้ยวเชี่ยวไหล กว่าลำโขงเอ่ย
เสียงปรบมือ ขอบคุณนะครับ ทำให้นางต้องหันไปมอง
มากเลยค่ะ
คิดไม่ผิด ที่ติดตาม หัวใจ ศรราม แทบปลก แถมผิว ก็เกลี้ยงเสียงก็เพราะ
ปากหวาน
ดูแล้ว ช่างเหมาะ ช่างเหม่ง เจ้าเป็นเทพี หรือ วีนัส หัวใจหวั่นหวา วิดวิด ดูปากน้อย จมูกนิด พระมา ยืนพิษ ยืนเพ่ง แม่สาลิกา ลิ้นทอง สวยจริง เจ้าของ เสียงเพลง
ฟังคำคม เขาชมว่างาม ของพระเอกศรรามวัยรุ่น นี่มันประกาศหรือเป็นบุญ มายืนล้น รีบเร่ง เอ่ยชมว่าคมสัน ช่างปากหวาน อ่อนวอน มาออดอ้อน แหม ช่างไม่อายหรือมี นิสัย อวดเบ่ง ชอบรับ งานมากหัดผม อีกหน่อยก็สม คนเซ็ง ว่าไงจ้า
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง
อืม
พี่ไม่โซมหรอกพี่เพิ่ง20เอง
รับงานนึกว่าเป็นหนี้ พักผ่อนบ้างนะจ๊ะ
พี่ไม่ได้เป็นหนี้หรอก
ลูกน้องเป็นห่วงจ้ะ
อากาศมันร้อนพี่ก็เลยร้อนตามอากาศนะจ๊ะ
อืม
แม่นางรู้หรือเปล่า เราเกิดมาในแผ่นดินนี้ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ไม่เคยพบเห็นใครหน้าตาสะสวย เหมือนกับแม่นางมาก่อนเลย
อ้าวแล้วเธอจะเคยเห็นฉันได้ยังไงเพราะว่าฉันเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่2 วันเองจ้ะ
ฮะ เพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้แค่2 วัน
ใช่
แสดงว่า ม่านมันทะเลเนี่ยมันคงน่าเที่ยวน่าอยู่ใช่หรือเปล่า เข้ามาอยู่ได้2 วันแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีและก็คงจะอยู่ไปตลอดทั้งชีวิตนี้เลย
นี่พอเลยนะหยุดเลยนะ ฉันจะบอกให้เธอฟังฉันให้ดีเลยถ้าหากว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนแผ่นดินนี้วันไหนที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลกได้ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย พูดแล้วก็โมโหจริงๆ
เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆก่อน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมอยู่ดีๆก็อารมณ์เสียขึ้นมา ม่านมันทะเลมันไม่น่าเที่ยวมันไม่น่าอยู่ตรงไหน พอจะบอกให้เรารู้ได้ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะก็เธอว่าไหมล่ะคนแผ่นดินนี้เขาเป็นคนแบบไหนก็ไม่รู้เวลานึกรักก็สั่งให้คนไปรักแต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมาก็สั่งให้คนไปฆ่าเห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาถ้าหากว่าเป็นเธอเธอจะรู้สึกยังไงบ้างล่ะฮะ
เวลาที่นึกรักก็ให้คนไปรัก
ใช่
แต่พอนึกเกลียดนึกโกรธก็ให้คนไปฆ่า
ถูก
นี่ในม่านมันทะเลมันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ก็มีนะสิ
ถ้ามันทำแบบนี้ได้แสดงว่า ไอ้คนนี้นะมันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลย เลวจริงๆนี่ใช้ไม่ได้
ใช่
ต้องตบให้หัวแดนซ์
หัว หัวอะไรนะ
หัวแดนซ์
คือหัวอะไร
ตบให้หัวโยกนะ เธอจำชื่อมันได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าเธอจำชื่อมันได้บอกฉันมาเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปจัดการมันเอง
มันเนี่ยนะ มีชื่อว่า ไอ้
คนแบบนี้เนี่ยเก็บไว้ไม่ได้
ไอ้
จำได้ไหมมันชื่ออะไร
ไอ้ไปไป
บอกฉันมา
มามา มามาไปไปอะไรเนี่ยแหละ ฉันจำไม่ได้อะแต่ว่าชื่อมันอะไรไปไปกับมามาเธอช่วยฉันนึกหน่อยได้ไหม
นี่ชื่อคนหรือน้ำท่วมเนี่ย มาไปไปขึ้นขึ้นลงลง
อย่าพูดแบบนี้สิฉันกลัวนะช่วยฉันนึกหน่อยเร็ว
มามาไปไป
นะ ไปไปมามา
คนอะไรมามาไปไป ไปไปมามา
ทำไมฉันนึกไม่ออกเนี่ย
เอ๊ะ มังสุมาหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะ
ลองถามดูก่อน นี่ แม่นาง
ฮะ
ใช่ชื่อนี้ไหม
ชื่ออะไรว่ามาสิ
มังสุมา ไม่ใช่ใช่ไหม
มังสมา ใช่เลยเธอ
เนี่ย
ใช่ ไอคนที่มันชั่วไอคนที่มันเลวมันมีชื่อว่าไอ้มังสมา อย่าลืมตบหัวให้มันแดนซ์เลยนะ อย่าลืมเลยนะ มังสมาถูกต้องชื่อนี้เลยฉันจำได้แล้ว
นี่ แน่ใจนะว่ามังสุมา
แน่ใจ
นี่ ฉันจะบอกให้นะถ้าหากว่าเป็นองค์กษัตริย์มังสุมา ฉันว่าเธอกำลังเข้าใจอะไรผิดนะ
อะไร
เพราะว่าความจริงแล้วองค์กษัตริย์มังสุมาพระองค์ท่านเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาถ้าหากว่าใครไม่ไปปิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรี ไม่ทำให้พระองค์ท่านโกรธ องค์กษัตริย์มังสุมาก็จะไม่โมโหร้ายอย่างที่เธอกำลังเข้าใจอยู่นะ
นี่ ฉันว่านี่นะคนที่กำลังจะเข้าใจผิด
มีสะกิดด้วย
น่าจะเป็นเธอซะมากกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม ฟังให้ดีๆเลยเพราะว่าฉันกับไอ้มังสุมา ฉันเคยเป็นเพื่อนเก่ากับมันมาก่อน ฉันเคยเป็นเพื่อนเก่ากับมันมาก่อนฉันรู้ดีเลยว่ามันนี่นั้นหน้าตาเป็นแบบไหนตัวก็เตี้ยดำก็ดำ
ตอนนี้มันอาจจะหล่อแล้วก็ได้นะไอ้มังสุมา
ปากเบี้ยวด้วยนะฉันบอกให้ อย่าไปยุ่งกับมันนะ
เป็นเยอะนะเนี่ยมังสุมาเนี่ย
ไม่ตื่นนะ
นี่
อะไร
เธออย่าเถียงฉันเลยนะฉันรู้จักดีองค์มังสุมาเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดแล้วฉันไม่ฟัง
เธอเคยเป็นเพื่อนกับมันมาก่อนใช่ไหมล่ะ
ฉันเคยเป็นเพื่อนกับมัน
ก็ฉันนี่แหละให้นามว่า มังสุมา
ก็บอกว่ามัน
นี่ไง ไอ้มาเองเลย ปากเบี้ยวด้วยเหรอ
มาไม่ใหญ่นะ
ที่เป็น เพื่อนกันนะ
มาแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ฉัน
ไหนมาคุยให้รู้เรื่องหน่อยสิ
จะได้ไป แล้ว
ฉันอยากจะรู้จังเลยว่า เอ้าได้โปรดแม่นาง นี่จะไปไหนแล้วยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวมานี่ก่อน